มาจากไหนจะไปไหน โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
ไปมา
เดี๋ยวรถมูลนิธิมา
ทำงานเลยนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมช่วยเหลือนะ ลุงมาจากไหน มาจากจังหวัดไหนจะไปไหน มีโรคประจำตัวอะไรบอกผมหน่อยแล้ว มีโรคประจำตัวอะไร ใช่ครับ ฮุกที่1522ตรงนี้ผู้ป่วย มีอาการเบลอครับถามตอบไม่รู้เรื่อง ยังรู้สึกตัวตรงนี้เปิดรถได้แล้ว รถกระบะครับศูนย์